เมื่อแม่บ้านอยากได้ชั้นเก็บเครื่องปรุงสักอัน พ่อบ้านอย่างเราๆนะครับ จะช้าได้อย่างไรนะครับ ก็จะต้องจัดให้ทันทีนะครับ ก็เลยไปหาดูวัสดุอุปกรณ์นะครับ ว่าพอจะมีอะไรทำได้ไหมนะครับ ก็ไปเจอไม้พาเลทอยู่อันนึงนะครับ ก็น่าจะพอทำได้นะครับ ก็เอามารื้อนะครับเพื่อนๆ เอามางัดเอามารื้อออกนะครับ เพื่อจะใช้ไม้ในการทำนะครับ จากนั้นก็ถอดตะปูออกให้หมดนะครับเพื่อนๆ จากนั้นผมจะทำการตัดแบ่งไม้ออกเป็นท่อนนะครับ โดยความยาวประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ แล้วก็มาขัดปรับแต่งผิวก่อนที่จะนำไปประกอบนะครับ เพื่อนๆตรงนี้ขั้นตอนนี้ก็ขัดแล้วก็ เก็บรายละเอียดก่อนที่จะนำไปประกอบนะครับ จากนั้นก็เก็บฝุ่นไม้ที่เราขัดเอาไว้นะครับ ผมก็จะได้ไม้ทั้งหมด สี่ ท่อนนะครับ ท่อนละ ห้าสิบ เซนนะครับ จากนั้นก็นำมาวางประกอบประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ จากนั้นนะครับผมก็จะมายึดหรือว่าประกอบตัวชั้นกันนะครับเพื่อนๆโดยการเจาะน้ำก่อนนะครับ ด้วยสว่านดอกเล็กแล้วก็คว้านฝังหัวสกรู ประกอบเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการปิดด้านหลังนะครับ โดยใช้ไม้นะครับเป็นหน้าสี่นะครับเพื่อนๆ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ เซนนะครับ ตัวนี้ สอง ท่อน สอง ชิ้นนะครับนำมาปิดด้านหลังนะครับ ของตัวชั้นนะครับ โดยการยึดสกรูเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ เจาะยึดเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ผมสไตล์ช่างสามัญประจำบ้านนะครับ ยึดแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาทำเป็นตัวกันตกด้านหน้านะครับ ของชั้นนะครับ โดยใช้ไม้ประมาณสักหกหุนคูณหกหุนนะครับเอามาเจาะยึดด้วยสกรูเหมือนกันนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆหน้าตาก็จะประมาณนี้เนี่ยเรามาเก็บหัวสกรูกันนะครับ เพื่อนๆก็โดยใช้ตัวฝุ่นที่เราเก็บไว้นะครับ เพื่อนๆเอามาหยอดด้วยกาวร้อนนะครับ ผมปิดตามหัวสกรูต่างๆนะครับ จากนั้นก็ขัดตกแต่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆเพื่อความสวยงามและเรียบเนียนนะครับ เมื่อขัดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป่าฝุ่นออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะทำการเก็บโค้งตรงนี้นะครับ ด้วยเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ ผมนี่เดี๋ยววาดโค้งๆก่อนนะครับจากนั้นก็จะใช้เลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ ตัดโค้งนะครับ เพื่อความสวยงาม ต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการเคลือบผิวไม้แล้วนะครับเพื่อนๆ โดยผมจะทำการเคลือบไปก่อนนะครับ ชั้นแรกนะครับ ก็เคลือบให้ทั่วๆเลยนะครับเพื่อนๆ ไปหนึ่งรอบก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อรอบแรกแห้งนะครับ ก็ตามด้วยรอบสองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเก็บงานนะครับผมเสร็จแล้วก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ พร้อมนำไปติดตั้งนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันครับผม สำหรับการติดตั้งนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการยึดสกรูกับตัวผนังของครัวนะครับสองตัวนะครับ ติดตั้งเสร็จนะครับ ก็เป่าทำความสะอาดนะครับ แล้วก็นำเครื่องปรุงนะครับ มาจัดเรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ผมจากนั้นก็ทำความสะอาดบริเวณเคาน์เตอร์นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยพร้อมกับได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้นะครับ ก็วางไว้บริเวณเคาน์เตอร์นะครับ พื้นที่ก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ชมด้วยนะครับ อยากให้ผม DIY ของใช้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ